มากันเลยนะฮะแฟนคลับหายห่วงนะครับหลังจากที่นักร้องนักดนตรีชื่อดังเอ๊ะ ละอองฟองนะครับหรือว่าพงจักรพิษฐานพรได้ประสบอุบัติเหตุจักรยานล้ม อาการสาหัสถึงขั้นเลือดออกในสมองแล้วก็กระดูกคอหักนะครับจนทำให้ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอเป็นเวลาทั้งหมด10วันนานกว่า10วันด้วยซ้ำไปก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะได้รับอนุญาตให้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน โดยเจ้าตัวได้อัปเดตว่าตอนนี้ร่างกายเนี่ย 99% แล้วนะฮะแต่ยังต้องใส่เฝือกอ่อนดามคออยู่ส่วนอาการในเรื่องของจิตใจก็ดีขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณครอบครัวและทุกคนที่ส่งความห่วงใยมาให้อย่างไม่ขาดสายครับ
ครับสวัสดีครับก็ออกจากโรงพยาบาลมาคุณหมออนุญาตให้กลับไปพักที่บ้านได้แล้วแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
ผมก็ย้ายจากพะเยามาอยู่ที่เชียงใหม่ก่อนหลับสบายขึ้นกว่าอยู่โรงพยาบาลเยอะเลยดีใจที่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วครับฮะ
ค่ะ อาการณตอนนี้เห็นว่าก่อนหน้านี้
ฮะ
กี่เต็ม 100% แล้วยังสำหรับความรู้สึกของเราเองพี่
ถ้าทำรู้สึกจริงๆก็เหลือ99นะฮะเหลือแค่
99
ที่คอตอนนี้ฮะที่เป็นเฝือกที่ทำให้เราไม่สามารถจะก้มและเงยได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหันตัวก็ต้องหันอย่างนี้ฮะเราจะได้ไปประกวดนางสาวไทยได้เลยคอตรงไหล่ตรงอย่างนี้ฮะข้อที่2ก็คือว่าเรื่องของซี่โครงที่หักฝั่งนี้ฮะก็เชื่อมไปแล้วบ้างครับ
หันทั้งตัว ค่ะ
กระดูกคอ C5 C6 ที่แตกอยู่ก็หนีเส้นเลือดไปแล้วก็
ค่ะ
กลับเข้าสู่ที่เดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็รอให้สมานอีก3อาทิตย์ที่ก็ใส่อย่างเงี้ย3อาทิตย์นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ดีขึ้นนะครับส่วนแผลที่เย็บตรงนี้ก็ฟื้นฟูดีก็เหลือแผลบางจุดที่ยังไม่แห้งสนิทคิดว่าไม่กี่วันนี้น่าจะแห้งสนิทแล้วครับแล้วก็
อ่า
พูดจารู้เรื่องขึ้นกับตอนแรกเยอะมากก็ตอนนี้ด้านนี้นี่คือแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ครับผม
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกแล้วยังคะพี่
ก็รู้สึกแล้วครับเริ่มรู้สึกบ้างแล้วก็ถือว่ารู้สึกขึ้นเยอะแล้วก็
ค่ะอืม
คุณหมอแนะนำว่าเราขยับร่างกายได้ครับแต่ช้าช้าช้านะแล้วก็อย่าหมุนตัวเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนสามารถขยับพลิกข้างได้โดยที่คอเราตั้งไว้อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ
ค่ะ อืม
ทุกคนให้กำลังใจเรามากๆครับลูกศิษย์ทุกหาทุกคนก็เป็นห่วงครูกันมากเลยว่า
ค่ะ
ครู สู้ๆนะอะไรเงี้ยคุณหมอที่ดูแลเคสเราก็ดูแลอย่างดีครับพยาบาลอย่างเงี้ยคนที่นั่นก็คนพะเยาอะไรเงี้ยช่วยผมดีมากเพราะว่าคือตอนนี้ผมสลบไปผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมนอนอยู่กี่ชั่วโมงอ่ะต้องขอบคุณนะที่นี่ครับคุณคนพะเยาจริงๆที่ช่วยเหลือผมมากๆเลยอะไรเงี้ยครับผมก็สาธุจริงๆตรงนี้ว่าขอขอบพระคุณมากๆครับก็ดีใจครับได้กำลังใจจากทุกคนมาเลยก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรามีแรงในการลุกขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยเราต้อง
อืม
กลับมาฟื้นฟูให้เร็วที่สุดแล้วคุณหมอก็ให้ข่าวดีผมนะให้กำลังใจว่าเวลากระดูกมนุษย์เนี่ยถ้าหักเนี่ยฮะถ้าเราเอาดามไว้กลับไปต่อเหมือนเดิมเนี่ยกระดูกมันก็จะลืมไปว่ามันเคยหักถ้าเราหายสนิทฟื้นฟูร่างกายกลับมาแล้วเนี่ยเราก็กลับน่าจะมีโอกาสกลับไปขี่จักรยานได้นะออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อืม ค่ะ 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 กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เรากลัวการ ปั่นจักรยานอีกเลยไหมคะ <chuckles>
คือตอนแรกก็คิดว่าเราก็กลัวมากๆนะครับแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
ชีวิตเนาะมันก็มีหลายอย่างคืออุบัติเหตุบางครั้งนอกจากความประมาทหรือว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรหรือถ้าพูดถึงธรรมะเนี่ยนะคือไม่รู้ว่าเราพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าวันข้างหน้าเราจะเจออะไรหรือเปล่าถูกไหมฮะแต่เพียงแค่ถ้าเราเจอมาแล้วครับสำคัญมากๆเลยคือว่าเราต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ฝากด้วยกันนะครับ BNK ตอนนี้ก็มี Generation 3 เพิ่งเดบิวต์ไปนะครับฝากลูกศิษย์ด้วยกระต่ายนะครับ
ค่ะ
First Rabbit นะครับแล้วส่วนงานของเรานะละอองฟองก็จะมีงานเล่นอีเวนต์อะไรก็ติดตามได้นะครับแล้วก็รอฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้ดีสักน่าจะอีกสักเดือนหนึ่งเนาะ นะครับครบ100เมื่อไหร่แล้วถอดเฝือกเมื่อไหร่แล้วเราจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ